แฟนๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ น้ำมัน CP 17 นะครับเป็น P 360 นะครับ ครับ โอ้ใส่กระทะเอาโค้ด้วยนะครับ สวยว่ะ เราไปเดินดูรอบคันกันนะครับ โอ้สุดๆเลย นี่ระบบสายไฟตอนพวกอะไรครับโอ้ supply line ระบบไฟนะครับนี่ระบบเบรก ต่างๆนะครับ มาจากประเทศอะไรกันเนาะ ฮังการีนะครับนี่ฮังการี นำเข้าจากฮังการีนะครับโอ้ ฮังการี รถคันนี้เป็นรถ แหนบเพลาเดียว นะครับ เงาทุกอนูเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวถังกัน โอ้ มีกรวย ให้นะครับนี่กรวยแล้วก็ ยางอะไหล่นะครับก็ลมสายลมเบรก ครับ ถังดับเพลิง สวยงามเลยครับ ตัวถัง จะพาเดินดูรอบคันเนาะ ระบบจ่าย น้ำมันนะครับ มีถังน้ำเพลิงสองถังเนี่ย ภายใน โอ้เบาะโดยสารสปริงด้วยนะครับ ชักข้าง อันนี้จะเล็กกว่าแคป20นะครับ นี่คือแคป 17N นะครับ 17N เอาละเราไปดูข้างในกันดีกว่า ที่นอนก็ใหญ่นะครับแคป17 ปิดไว้ก่อนนะครับปิด ข้างใน เหมือนเดิมครับ เหมือนกันนะครับแปลว่าเป็นเพลาเดียวนะครับอย่างที่เคยอัดไปคราวก่อนนะครับ นี่แหละครับ 17N แม่สวยงามจริง